ฝากขอบคุณไปถึงน้องแม็กซ์บดินทร์ตัวเนอร์น้องแม็กซ์บดินทร์ที่อยู่ลำปางนะเจ้า น้องแม็กซ์บดินทร์ที่อยู่ลำปาง บอกพี่สาวสองพันว่า พี่สาวสองพันงามแต่งามว่าสวยอีนอถ้าเป็นกำไทยนะ สวยแม้กระทั่งเงา น้องแม็กบดินทร์บอกว่า ผิวพรรณพี่ก็สวย คิ้วพี่ก็สวย ผมพี่ก็งาม ตาของพี่ก็งาม จมูกของพี่ก็งาม ปากของพี่ก็งาม น้องแม็กบอกว่า งามเหลือนี้ตึงบ่มีไหน งามเหลือนี้ไปเป็นแม่พระเจ้า งามเหลือพี่สาวสองพันตึงบ่มีไหน งามเหลือพี่สาวสองพันไปเป็นแม่พระเจ้าไอ้เหรอ <laughs> งามเหลือนี้บ่มีไหน งามเหลือนี้ไปเป็นแม่พระเจ้า พี่ก็ขอบคุณน้องแม็กบดินทร์นักๆนะเจ้า ที่ฮ้องเพลงว่าสวยกระทั่งเงา เป็นการชมพี่สาวสองพันหูก่อว่าถึงวันนี้พี่สาวสองพันบ่าวน้อยบ่าวใหญ่ ถามว่าพี่สาวสองพันงามแตะงามว่าพี่สาวสองพันกินข้าวกับอะหยัง บ่บอกอะอยากรู้ว่ากินข้าวกับอะหยังมากินที่บ้านปี้เนอร์สวยกระทั่งเงางามกระทั่งเงา งามแต่งามว่านะเจ้า งามอะหยังก็ งาม งามเหมือน งามเหมือนเทวดาลงมาหล่อเบ้าเหรอ <laughs> งามเหมือนเทวดาลงมาหล่อเบ้า บอกพี่สาวสองพันว่า งามเหลือนี้ตึงบ่มีไหน งามเหลือนี้ไป เป็นแม่พระเจ้าไอ้เหรองาม สวดทรงองค์เอว งามหุ่นห้าง งามกิริยามารยาทขอบคุณน้องแม็กซ์บดินทร์ที่ฮ้องเพลงว่าสวยกระทั่งเงาชมพี่สาวสองพันโอ้ยน้องแม็กก็ น้องแม็กบดินทร์ปากหวานนะชมปี้อ่ะน้องแม็กก็หล่อน้องแม็กก็น่าฮักน้องแม็กฮ้องเพลงม่วนนะเจ้าพยักฟังเพลงของน้องแม็กฟังสวยกระทั่งเงาของแม็กซ์บดินทร์นะเจ้าเดี๋ยวพี่สาวจะเปิดต่อท้ายเนี่ยนะพี่สาวบอกว่าจริงๆแล้วพี่สาวเนี่ยงาม งามมาแต่อ้อนแต่ออดงามบัดได้แปลง <laughs> งามเอ่อคุณชายคลินิกบัดได้แปลงนี่หรอ <laughs> แล้วงามนี่คนเฮามันงามเพราะว่างามกิริยามารยาทงามกายวาจาใจเนาะเจ้างามมันต้องงามทุกอย่างเออสวยกระทั่งเงาแม้กระทั่งเงาฟาดยังงามป้อใจอ่อนร่าอ่อนแรงแล้วเนอะ ป้อจายจนขนาดอ่อนแรงเลยนะหันพี่สาวสองพันงาม งามแต่งามว่า งามเหลือนี้ตึงบ่มีไหน งามเหลือนี้ไปเป็นแม่พระเจ้า งามใบงามเงางามหาป้อหาแม่ งามใบงามบอดนี่หรอ <laughs> ขอบคุณเจ้าว่าพี่สาวสองพันงามนักๆเลยเหรอหลายคนว่าพี่สาวหกสิบแล้วก็งามอยู่เนาะโดยเฉพาะน้องแม็กซ์ น้องแม็กซ์บดินจากลำปางที่ฮ้องเพลงสวยกระทั่งเงา เพลงนี้บอกว่าฮ้องให้พี่สาวสองพันว่าพี่สาวสองพันงามแม้กระทั่งเงาเหรอ <laughs> ขอบคุณน้องแม็กซ์บดิน น้องแม็กซ์อืมลดความหล่อลงพ่องเนอะนะน้องแม็กลดความหล่อพี่สาวก็จะไปลดความงาม แล้วมันจะได้เปิงกันนี่เนาะเพราะว่างามต่องามแล้วคนอื่นจะอิจฉาเขานะกันเนาะไปไหนด้วยกันน้องแม็กก็หล่อน้องแม็กบดินหล่อพี่สาวสองพันงามอีเนาะเปิงกัน <laughs> เจ้าขอบคุณเจ้า ขอบคุณน้องแม็กบดินจากลำปางเนอะที่บอกว่าพี่สาวสองพันสวยกระทั่งเงาเจ้า
สวยกระทั่งเงา สวยแม้กระทั่งเงาละกินอะไรเล่าแม้แต่เงายังสวย ความสวยมีรอบตัวในตายวนยั่วชวนให้หลงไหล สัดส่วนเอวองค์ละคงเว้าเราใจ แค่เธอยิ้มให้ ดีใจกว่าถูกหวย